สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวราศีมีน หรือลัคนามีนในเดือนพฤษภาคม 2562 นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน แล้วก็นำข้อคิดแนวทางต่างๆ ไปเป็นวิทยาทาน guideline ในการดำเนินชีวิตนะคะ การทำนายเกี่ยวกับความรักเป็นเรื่องราวโดยทั่วไปนะคะ สถานการณ์ในภาพไพ่อาจจะสลับกันได้ทั้งคุณและก็คนรักนะคะ ก็ลองดูว่าตรงหรือไม่ตรงอย่างไรก็ลองฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อย่าได้คิดมาก อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรจะดีจะร้ายยังไง เราก็มาดูภาพไพ่กันซิคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของคุณได้ The Lover The Death Judgment ไพ่พระ พระราชาถือดาบ 6 เหรียญ 6 ดาบ The World 2 ดาบ แล้วก็ไพ่ใบสรุปของคุณได้ 6 ถ้วยนะคะ มองจากภาพไพ่ความรักโดยทั่วไป ส่วนรวมเลยนะคะ ความรักของคุณ ชาวราศีมีนในเดือนนี้ พ้นเคราะห์พ้นโศกนะคะ ความรักดีมาก มีความห่วงใยกัน บางคู่บางคนนะที่เคยผิดใจกันมาก่อน หรือสำหรับสิ่งที่ผ่านมาบางคนอาจจะหันหลังให้กันเดินจากกันไปไม่เข้าใจกัน เหมือนกับว่ายังไม่หมดกรรมต่อกันนะคะ เป็นกรรมเก่าที่ต้องชดใช้ให้กัน แล้วก็ต้องหาหนทางแก้ไขนะ มีโอกาสที่จะติดต่อแล้วก็รีเทิร์นกลับมาเป็นลมพัดหวนนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจ มีโอกาสติดต่อสื่อสารกลับมานะคะสำหรับบางคนที่อาจจะแยกทางหรือหันหลังให้กันนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน มีโอกาสกลับมาพูดคุยติดต่อมา อยู่ดีๆก็อาจจะส่งข่าวมาหรือไม่ก็ส่งข้อความมานะคะ มีโอกาสกลับมาเหมือนเดิม คล้ายๆว่าต่างคนต่างยังมีเยื่อใยแล้วก็มีความผูกพันซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ยังมีความรัก ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ เพราะว่ามองจากภาพไพ่นะคะ ไพ่พระคือบุญ Judgment คือบาป ส่วน The Death นั้นคือกรรมเก่านะคะ มองจากภาพไพ่มีทั้งบุญมีทั้งบาป มีทั้งกรรมเก่าที่ต้องชดใช้ แล้วก็ต้องหาหนทางแก้ไขสำหรับภาพไพ่มองแล้ว บางคนอาจจะเป็นรักในอดีตชาติ รักที่ยังตัดกันไม่ขาด ยังที่จะต้องกลับมาพบเจอกัน และอย่างหนึ่งคุณก็ได้ไพ่ The World นะคะ ไพ่ The World ก็คือเป็นวงเวียนเกี่ยวกับชีวิตที่ยังเป็นวัฏจักรที่ต้องโคจรมาพบเจอกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่าหมุนเวียนไปเรื่อยๆ เหมือนเข็มนาฬิกาที่เดินตามเข็มนาฬิกานะคะ ยังไงก็มีโอกาสที่จะกลับมาโคจรพบเจอกันอีกครั้ง เหมือนโลกมันกลม ยังไงก็ยังหนีกันไม่พ้นตัดกันไม่ขาด หรือไม่บางคนก็อาจจะเป็นรักทางไกลก็มีโอกาสได้พบเจอกันนะคะตามสัญญาเก่านะคะก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ หรือไม่ก็บางคนก็มีศีลเสมอกัน สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ มองจากภาพไพ่รักกันดีช่วงนี้มีความคิดเห็นมีความเข้าใจกันได้ดีนะคะบางคนก็พากันไปทำบุญทำทานนะคะได้6เหรียญแล้วก็ไพ่พระ บางคนก็พากันไปทำบุญส่งเสริมเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะพากันทำบุญทำทานสร้างกุศลก็ถือว่าเป็นปัจจัยในการหนุนนำส่งเสริมชีวิตคู่ให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเพราะว่าในตำแหน่งตัวตนของคุณนั้นได้ The Lover คือความรักความเข้าใจห่วงใยแล้วก็มีความผูกพันกันนะคะยังไงบางคนถ้าแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนมีโอกาสได้พบเจอกลับมากันอีกครั้งเพราะว่าได้6ถ้วย เพราะว่ากำลังมีโอกาสแน่นอนเพราะว่าความรักนั้นกำลังเดินทางมาหานะคะได้6ดาบ ก็ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ดีสำหรับเดือนนี้นะคะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ สำหรับคนโสด ที่ยังไม่เจอใครเลยมีโอกาสเนื้อคู่กำลังเดินทางมาหานะคะมีโอกาสพบเจอคนทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วไปเจอกันหรือไม่ก็เป็นรักต่างวัยนะคะเป็นคนที่มีศีลเสมอเท่าเทียมกันลักษณะคนที่เข้ามาในชีวิตก็คือคนธาตุลมธาตุลมก็ เมถุนตุลแล้วก็กุมนะคะ อันนี้เราก็ไปดูซิเจาะลึกเลยทั้งคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันอยู่คนมีคู่มีครอบครัวกรณีพิเศษสำหรับมือที่3ว่าความรักนั้นจะเป็นเช่นไรเจาะลึกทั้งตัวตนความคิดความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะก็ลองดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นอย่าได้คิดมากนะคะในตำแหน่งตัวตนของคนโสด ที่คบหาดูใจกันอยู่นะคะได้9เหรียญตัวตนของคนโสด มองจากภาพไพ่นะตัวตนของคุณ มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ได้9เหรียญ คุณชอบความสุขความสบายนะมีความเป็นอิสระภาพไม่ต้องการผูกมัดไม่ยึดมั่นถือมั่น หรือไม่ยึดติดกับความรักมากเกินไป ส่วนตัวตนของคนรักคุณได้ แฮงแมนตัวตนของคนรักคุณนั้นเขาค่อนข้างจมอยู่กับความทุกข์เพราะเขายึดติดกับคุณเป็นหลักรักมากทุกข์มากกลัวความผิดหวังอยู่ลึกๆนะคะภาพไพ่ใบนี้ ส่วน ความคิดความรู้สึกของคุณรับเป็นเช่นไรคุณได้ The World ไพ่พื้นฐานก็ได้ The World ความคิดความรู้สึกของคุณนั้นจิตใจคุณมีความสุขความสมบูรณ์ความรู้สึกของคุณนั้นต้องการอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเหมือนคุณต้องการใช้ชีวิตโสดให้เต็มที่ คุณมีความสุขมีความพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่แล้วก็คุณพอใจกับความรักที่มีอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคนรักคุณได้เด็กถือดาบความคิดความรู้สึกของคนรักคุณใจเขาก็ว้าวุ่นนะกลัวคุณไปมีคนอื่นค่อนข้างคิดมากหวาดระแวงสงสัยช่วงนี้เขาอาจจะกำลังดูใจคุณอยู่ก็ได้นะคะหรือไม่ก็กำลังแอบส่องคุณอยู่ก็ได้ ว่าคุณกำลังทำอะไรไปมีคนอื่นไหมรู้สึกกับเขาอย่างไรถ้าคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะเหมือนกับว่าจะต้องการติดต่อรีเทิร์นกลับมาหรือไม่ก็จิตใจเขากำลังสับสนครุ่นคิดในช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะแอบส่องไลน์ส่องเฟซส่อง YouTube คุณอยู่ก็ได้ในช่วงนี้เขาก็มีความสงสัยเพราะว่าคุณนั้นอยากจะเป็นโสด เขาก็ เลยคิดว่าคุณอาจจะมีใครหรือไม่อย่างไรนะอีกอย่างเขาก็อยากจะรู้ความรู้สึกว่าคุณนั้นรักเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ของคุณละเป็นเช่นไรได้9ดาบเลยความสัมพันธ์ของคุณ ในช่วงนี้มีแต่ความเครียดมีความทุกข์ความสัมพันธ์กับมีความสุขไม่เพียงพอนะก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ คุณมีความกดดันที่ทำให้คุณคิดมากหรือไม่คุณก็อยากจะ พบเจอพูดคุย แบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนหรือไม่ก็อาจจะคบกันไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ คล้ายๆว่าคุณยังไม่อยากมีพันธะลักษณะภาพไพ่เหมือนคุณถูกกดดันแล้วก็ทำให้คุณเครียด มองจากภาพไพ่นะคะคุณนั่งก้มหน้าก้มตาไม่อยากจะรับรู้อะไรเลยอะ ลักษณะแบบนี้นะคะนั่งเอาหัวเข่าท่วมหัวเนี่ยไม่ดีนะคะ เขาห้ามนะคนโบราณเขาห้ามเขาถือลักษณะเหมือนคนอาภัพนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมถึงเครียดถึงคิดมากมีอะไรที่กดดันคุณหรือไม่อย่างไรเราก็ไปดูภาพไพ่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนรักคุณซิเป็นเพราะอะไรความสัมพันธ์ของคนรักคุณนั้น เขามีความมั่นคงซื่อสัตย์และก็ยุติธรรมกับคุณนะคะเขาก็อยากให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คืบหน้าก้าวหน้าแล้วก็มีความถูกต้องชัดเจนผู้หลักผู้ใหญ่ให้การรับรู้อย่างเป็นทางการ บางคนคนรักคุณอาจจะอยากคิดแต่งงานกับคุณก็ได้อยากจะมีครอบครัวอยากจะมีคู่ที่สุขสมบูรณ์ แต่เหมือนกับว่าฝ่ายคุณนั้นอาจจะยังไม่พร้อมก็เลยเครียดก็มีความเป็นไปได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้เราก็มาดูซิคนที่มีคู่มีครอบครัวล่ะมีปัญหาไหมเราลองไปดูกันว่าคุณได้ภาพไพ่อะไรนะคะในตำแหน่งตัวตนของคนมีคู่มีครอบครัวได้พระราชาถือดาบ ในไพ่พื้นฐานก็ได้พระราชาถือดาบตัวตนของคนมีคู่คุณเป็นคนจริงจัง พูดคำไหนเป็นคำนั้นยึดมั่นตนเองเป็นหลักรับฟังเหตุผลทุกปัญหาสนใจใส่ใจคนรักเป็นอย่างดีนะคะแต่ลักษณะภาพไพ่เป็นคนไม่ค่อยหวานนะคะพูดหวานผ่าซาก ส่วน ตัวตนของ คู่ของคุณได้ The Lovers ไพ่พื้นฐานก็ได้ The Lovers นะคะ ตัวตนของคู่ของคุณเป็นคนที่มีความรักความจริงใจมอบให้คุณ ชอบความโรแมนติกนะคะ ตัวตนคุณกับคนรักนั้นต่างกันนะคะ ตัวตนคุณน่ะ เป็นคนที่ไม่หวานน่ะขวานผ่าซากส่วนคนรักของคุณนั้นน่ะเป็นคนหวานหวานชอบความเป็นโรแมนติกนะคะ แล้วก็ความคิดความรู้สึกของคุณล่ะเป็นเช่นไรคุณได้ The Death ไพ่พื้นฐานก็ได้ The Death ความคิดความรู้สึกของคุณจิตใจคุณรู้จักวิธีที่จะแก้ไขข้อขัดแย้งต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่เป็นปัญหาให้จบสิ้น คุณมีความรักความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจแล้วก็คอยปลอบโยนคนที่คุณรัก รู้จักผ่อนปลนสถานการณ์ในชีวิตคู่ให้มีปัญหาน้อยที่สุด แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะคะสำหรับภาพไพ่ใบนี้ ส่วนความคิดความรู้สึกของคนรักคุณล่ะเป็นเช่นไรของคู่คุณนั้นได้ The Sun ตัวตนของคู่คุณ จิตใจเขามีความรู้สึกที่ดี มีความปลอดภัยและอบอุ่น เหมือนคุณและคู่เป็นเนื้อนาบุญเกื้อหนุน แล้วก็เป็นคู่ค้ำคู่คูณซึ่งกันและกันนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้ยอดเยี่ยมเลย The Sun ขึ้น ส่วนความสัมพันธ์ของคุณได้1ถ้วย ความสัมพันธ์ของคุณอิ่มอกอิ่มใจชีวิตคู่มีแต่ความเบิกบานเหมือนดั่งดอกบัวที่ลอยอยู่บนเหนือน้ำชุ่มฉ่ำเย็นใจนะคะ เป็นอะไรที่เป็นหนึ่งเดียวนะ ความรักของคุณเนี่ยมีแต่ความมั่นคง มีแต่ความสุขความแฮปปี้อุดมสมบูรณ์ ชื่นอกชื่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคู่ของคุณหลับเป็นเช่นไรได้5ดาบ ความสัมพันธ์ของคู่คุณ ถึงแม้เขาจะมีภาระรับผิดชอบเยอะทั้งนอกบ้านในบ้านก็ตาม แต่เขาก็ไม่ลืมที่จะทำหน้าที่ เขาก็ไม่ลืมที่จะทำหน้าที่หรือว่าทิ้งหน้าที่สำคัญในการเป็นผู้นำชีวิตที่ดี เป็นพ่อและก็แม่ที่ดีให้กับลูกๆ รากฐานที่สำคัญในการมีชีวิตคู่นั้น ก็คือการดำเนินชีวิต ที่แข็งแกร่งแล้วก็มีประสิทธิภาพเพียงพอ นี่คือความรักของคุณในเดือนนี้นะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้แล้วก็ดีสุดๆเลยนะคะ อันนี้เราก็ไปดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักล่ะ รักสามเศร้ากรณีพิเศษนะคะ คนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ขอให้ปล่อยผ่านมันไปนะคะ อย่าได้คิดมาก เราก็ดูเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวตนของแฟนคุณได้ The Star ตัวตนของแฟนคุณเขาเป็นคนที่เพ้อฝัน ทะเยอทะยานสูง ดูดีมีความอบอุ่นดูภูมิฐานมั่นคง แต่มองจากภาพไพ่คล้ายๆว่าเขาเป็นคนไม่กล้าตัดสินใจแล้วก็ลักษณะคนจับปลาสองมือนะคะ เห็นไหมเขาถือถ้วยสองถ้วยอ่ะ ซึ่งไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ แล้วก็ยังไม่สามารถตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างได้ ตัวตนของคู่กรณีมือที่3ได้3เหรียญ เหมือนคน3คน ตัวตนของคู่กรณีมือที่3ตัวตนของเขาต้องคอยตามแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มองว่าความรักในครั้งนี้มีความสัมพันธ์ถึง3คนหรือไม่ก็ความรักอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทอง ที่ต้องการ ขอความช่วยเหลือเกิดขึ้นก็มีความเป็นไปได้ แต่ลักษณะเหมือนคน3คนเกิดในไพ่นะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีปัจจัยอะไรเกิดขึ้นไหมแล้วก็ไปดูในตำแหน่งถัดไปคือตำแหน่งจิตใจความคิดความรู้สึกของแฟนคุณนั้นได้9ไม้เท้า ความคิดความรู้สึกของแฟนคุณจิตใจเขาค่อนข้างเครียดคิดหนัก มีปัญหาเยอะท้อแท้ไม่ยอมแก้ไข ความรู้สึกของเขานั้นรักครั้งนี้ไม่ค่อยก้าวหน้าคงที่คงทนอยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของมือที่3ได้8ถ้วย ความคิดความรู้สึก ของคู่กรณีมือที่3จิตใจเขามีความโดดเดี่ยวเดียวดายเหงาเหงาใจแอบน้อยใจอยู่ลึกๆนึกอยากจะก้าวออกมาจากความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่เขายังทำใจไม่ได้ใจเขานั้นยังรักแฟนคุณอยู่นะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของแฟนคุณล่ะเป็นเช่นไรได้ Tower เลยความสัมพันธ์ของแฟนคุณนอกจากจะคงที่แล้วยังไม่คงทนอีกด้วย ดีไม่ดีอาจจะถึงจุดแตกหักได้ง่ายๆต้องระวังเอาไว้ไพ่ Tower ค่อนข้างร้ายนะคะ หรือสำหรับบางกรณีอาจจะมีการบอกเลิกจบจากลาหรือไม่ก็ไปแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวตั้งใจหรือมีอะไรที่ทำให้ตกอกตกใจเกิดขึ้นแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เกิดขึ้นได้นะคะแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของเขานั้นไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยมั่นคง ยังเอาแน่นอนกับความสัมพันธ์ของเขาไม่ได้ แล้วด้านความสัมพันธ์ของคู่กรณีมือที่3หลับเป็นเช่นไรได้ Hermit ความสัมพันธ์ของคู่กรณีมือที่3มองว่าเขาต้องทำใจอย่างเดียวหรือต้องปล่อยวางไม่มีอะไรดีไปกว่าเลือกที่จะนิ่งเงียบเอาไว้เป็นดีที่สุด ลักษณะภาพไพ่คล้ายๆว่าปลงแล้วก็ได้ อันนี้แม่หมอก็มีไพ่3ใบนะคะจะมาให้การแนะนำนะ สำหรับบางคนผิดหวังอกหักเสียใจยังทำใจไม่ได้หรือยังไม่เปิดใจให้กับตัวเองนะคะ ก็ลองดูซิว่าจะมีข้อแก้ไขมีคำแนะนำใดๆหรือว่ามีข้อคิดใดๆเกิดขึ้นเผื่อจะเป็นแนวทางได้บ้างนะคะ ก็จะพยายามอ่านคำทำนายให้ดีที่สุดนะคะลักษณะภาพไพ่ ผู้หญิงคนนี้มีแต่ความสุขความแฮปปี้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์นะคะมีเงินมีทองมีทรัพย์สินมากมายการงานก็ดีคงที่คงทนแล้วก็การเงินก็มั่งคั่งมั่งมีสีสุขอยู่สุขสบายถึงจะเป็นโสดเพราะว่าลักษณะภาพไพ่สำหรับบางคนเป็นคนโสดหรือคนรักเดินจากไปทิ้งเราไป ไม่ห่วงใยห่วงหาอาทรเราแต่เราก็ต้องอยู่ให้ได้เมื่อไม่มีเขาเราก็สามารถที่จะโสดสวยรวยมากแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างภาคภูมิใจ ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างภาคภูมิใจ ลักษณะภาพไพ่เห็นไหมคนรอบข้างอาจจะอิจฉาคุณก็ได้เพราะว่าคุณนั้นถึงจะเป็นคนโสดถึงจะเหงาใจไปบ้างแต่ลักษณะคุณมีเงินมีทองมีงานทำมีเงินใช้ คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำได้ คุณอยากไปเที่ยวที่ไหนคุณก็ไป คุณอยากกินอะไรคุณก็ได้กิน คุณอยากคิดที่จะทำอะไรคุณก็ได้ทำไม่ต้องมีห่วงไม่ต้องมีใยไม่ต้องมีความกังวลใดๆแล้วก็ไม่ต้องไปคอยเอาอกเอาใจใครด้วย คุณแค่เอาใจตัวเองก็พอแล้วก็เข้าใจในตัวเองก็พอรักตัวเองให้มากๆและอีกอย่างคุณก็ต้องรู้จัก ให้เกียรติและเคารพและก็รู้จักมีคุณค่าในตัวเองเท่านั้นก็เป็นเพียงพอ แม่หมอก็แนะนำว่า ถึงแม้คุณจะเป็นคนโสดแต่คุณมีความสุขถือว่าคุณนั้นมีลาภ อันประเสริฐ ส่วนคนที่เขามีคู่มีครอบครัวบางคน ถึงจะไม่เหงาแต่เขามีแต่ความทุกข์ที่ต้องหาหนทางแก้ไขอยู่ตลอดเวลานะคะยังไงคนเราก็มีความดีความชอบที่แตกต่างกันไปนะคะก็แล้วแต่ต่างกรรมต่างวาระซึ่งกันและกันนะคะอย่าได้คิดมาก ส่วน ภาพไพ่ใบที่สอง เห็นไหมมีกุญแจตั้งหลายดอก คุณสามารถเลือก สามารถมีหนทางออกที่ดีให้กับชีวิตตัวเองได้ ลักษณะภาพไพ่ ขอให้คุณเลือก ขอให้คุณเปิดใจ ขอให้คุณสามารถค้นหาสิ่งดีๆใหม่ๆให้กับตัวเอง คุณต้องค้นหาได้สักดอกแหละเพราะว่ากุญแจตั้งหลายดอก แล้วก็ที่สำคัญนะความหมายของดอกกุญแจนั้นแม่หมอก็จะให้ความหมาย3อย่างด้วยกันก็คือคุณต้องรู้จักอ่านตัวให้ออก รู้จักบอกตัวให้ได้ รู้จักใช้ตัวให้เป็น ลักษณะ ของคุณนั้น มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ มีคนมากมายนะมากหน้าหลายตาเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ คุณมีตัวเลือกเยอะ เมื่อคนที่เขาไม่รักคุณเขายังมีทางเลือก และคุณก็ต้องมีทางเลือกด้วยเช่นเดียวกัน ขอให้คุณคิดค้นหา วิธีที่จะเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็ภาพไพ่ใบนี้ เห็นไหมถ้าคุณเปิดอกเปิดใจ คุณสามารถไปไหนก็ได้คุณจะไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์หาโอกาสให้กับตัวเองค้นหาสิ่งใหม่ๆค้นหาคนถูกใจพบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงดูหนังฟังเพลงต่างๆนานารับรองว่าคุณไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวรับรองคุณจะมีคนมามอบความรักความสนใจให้เยอะเลยเห็นไหมมีคนมามอบดอกไม้ให้ มีความสุขมีความแฮปปี้แบบสุดๆ มองออกเลยรู้ว่าคุณน่ะต้องมีคนมาชอบเยอะแน่นอน เพราะว่าคุณนั้นชาวราศีมีนเป็นคนที่ดีแล้วก็ มีเสน่ห์ในตัว ยังไงคุณก็รับรองได้ มีคนเข้ามามากมายจนคุณเลือกจนตาลาย ดีไม่ดีอาจจะสับรางไม่ทันด้วยซ้ำไปนะ และอย่างทางด้านโลกออนไลน์ก็น่าสนใจเกี่ยวกับการค้นหาคนรักคู่รัก เราก็ลองเปิดใจรับรองสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน อย่าจมอยู่กับความทุกข์หรือ สิ่งที่ไม่ดีที่ มันผ่านไปก็ขอให้ทิ้งไป แล้วก็ขอให้เติมเต็มสิ่งใหม่ๆให้กับจิตใจตัวเองจะดีกว่านะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่มีความรักที่ไม่สมหวัง ก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ